ทำไมไม่เก่งเหมือนตอนที่อยู่ต่อหน้าพี่ๆอะ แค่คำว่าขอโทษคำเดียว ยังไม่กล้าพูด
ขอโทษนะ ที่ทำให้เธอเดือดร้อน
พอเหอะ ไม่ต้องร้องแล้ว
ขอโทษนะวรางค์ ขอโทษจริงๆ
นี่ ไม่ต้องร้องแล้ว หยุดร้องได้แล้ว
รายชื่อเพื่อนทั้งหมด ลายเซ็นของรุ่นพี่ทุกคน เราไปขอมาใหม่ให้เธอแล้วนะ ใช้สมุดของเราไปก่อน ขอโทษที่ทำให้เธอเดือดร้อนนะ
โอ้ นี่ หยุดร้องได้แล้ว นี่ ถ้าเธอหยุดร้อง ฉันจะยกโทษให้เธอทั้งหมดเลย
จริงเหรอ
อืม โอ้ยนี่
ขอโทษนะวรางค์
แกนี่เหี้ยจริงๆเลย
ไม่ได้ร้องนะ